เป็นกองทัพ
ให้แกล้งแพ้ไหม
นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่านเกมแล้วคู่นี้มีอาวุธพอกันเลยนะ เริ่ม
ตีชอบพระแพงใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วแพงมันเหมือนลิงอ่ะ แล้วพี่อ่ะชอบนัดใช่ไหม
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วพี่เขาหล่อดีตีชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วแม่จะเล่นอ่ะแล้วพี่ชอบเล่นเปียโนอ่ะใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เป็นไรถามไปแล้ว
อ๋อก็เวลาเบื่อๆก็มานั่งเล่นไงตีชอบใส่รองเท้าข้างเดียวใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วมันเท่ดีมันเป็นสไตล์อ่ะแล้วพี่ชอบเล่นเปียโนพี่นัทใช่ไหม
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วก็เบื่อๆก็ไปเล่นด้วยกันอ่ะตีตอนเช้าไม่ชอบอาบน้ำใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นกลิ่นที่เพิ่งตื่นอ่ะหอมดีอ่ะแล้วพี่ชอบใส่สร้อยใช่ไหม
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วมันเท่ดีตีไม่ชอบสระผมใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วมันก็เป็นกลิ่นของมันอ่ะแล้วพี่ชอบไว้คิ้วโดกใช่ไหม
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วมันมีก็ดีออกมีเสน่ห์ตีชอบพระแพง
ง่าย ซ้ำ
โอ้
ความจริงไอ้ทีนี้ก็ซ้ำหลายทีนะแต่ไม่เป็นไร
ย ไม่ใช่นี่หรอก
สรุปว่าทีมโพธิ์ดำชนะ เอาทีมโพธิ์ดำมาเจอกับทีมอะไรเมื่อกี้ทีมไหนชนะ